สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับรายการ cCraftedStudio และผมชื่อมิกนะครับแล้วในคลิปนี้เรามาอยู่กับในเกม mini world นะครับผมซึ่งก็เป็นคลิปสร้างบ้านนั่นเองนะครับก็บ้านก็จะเป็นบ้านสไตล์มินินะครับตามชื่อเกมเลย mini world นะก็เลยได้มาสร้างบ้านประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็เป็นบ้านที่สร้างง่ายง่ายนะซึ่งใครก็สามารถเอาไปสร้างได้นะครับแล้วยิ่งเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดนะครับก็อุปกรณ์หาได้ ง่ายสุดๆเลยนะรอบตัวเราแล้วทั้งไม้ทั้งหินอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสร้างบ้านหลังนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเพราะช่วงนี้ผมลงคลิปบ่อยมากเลยเพราะทุกคนกดไลค์กันเยอะมากนะก็เลยมีกำลังใจในการทำคลิปรัวๆนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปดูกันเลยโอเคก่อนอื่นเลยนะครับไอเทมที่เราใช้ในการสร้างก็จะมีด้านล่างนี้เลยนะครับก็ออกมาเริ่มสร้างกันเลยขั้นแรกนะครับเราจะเริ่มจากวางไม้ตรงนี้ สูง3บล็อก ไป3บล็อกนะครับแล้วก็เว้นห่างตรงนี้3บล็อก มันก็จะเป็นบ้านที่ไม่ค่อยมีอะไรมากสักแป๊บๆก็เสร็จนะแป๊บเดียวก็เสร็จละนี่สร้างโครงสร้างแบบนี้นะครับต่อไปก็โค้งๆแบบนี้ไป นี่ก็วางตามแนวด้านข้างไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวตรงกลางก็จะเป็นช่องหน้าต่างนั่นเอง นี่แล้วก็วางไปปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้ แล้วก็จะได้แบบนี้นั่นเองต่อไปนะครับเราก็วางหลังคาไปเลยนะ นี่หลังคาแล้วก็วางโค้งๆไป โค้งๆอย่างนี้อย่างนี้แม่แถวนี้มันช่างธรรมชาติจริงๆเลย มีทั้งหมาทั้งไก่นะร้องหน้าแบบนี้แล้วก็ บันไดอีกชั้นหนึ่งนะ นี่ชั้นนี้ แล้ว ส่วนตรงนี้เราก็วางไม้แปรรูปไป ซึ่งไม้แปรรูปมันก็คนละไม้จากบันไดแล้ว <laughs> แต่ว่าวางอย่างนี้ไปอ่ะก็แล้วแต่นะว่าเราจะใช้อะไรก็ได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสแลบนั่นเองนะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็ควรที่จะมีปล่องไฟนั่นเองแล้วก็วางสูงขึ้นให้พอดีกับหน้าต่างสแลบนะครับไม่ใช่หน้าต่างหลังคาสแลบนะ นี่แบบนี้เอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าหน้าต่างเราควรจะ ไว้ด้านข้างตรงนี้แล้วก็ ส่วนพื้นนะครับพื้นเราก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปแบบนี้ และก็ขุดลงไปข้างล่างนะครับลงไป4บล็อกนะครับ1 2 3 4แล้วก็เคลียร์ด้านใน ซึ่งด้านในนะครับเราก็จะมีขนาด3x3นั่นเอง แล้วก็ขุดไป แล้วที่เหลือนะครับเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ ให้กลายเป็น cobblestone นะครับ <laughs> หอนอะไรตอนนี้เนี่ยยังไม่มืดเลยแล้วก็ขุดตรงนี้ไป แล้วก็ตามด้วยตรงนี้ เปลี่ยนด้านข้างไปให้หมดเลยนะก็แล้วแต่นะว่าถ้าจุดไหนไม่โอเครู้สึกจุดไหนอยากจะดัดแปลงเพิ่มก็ ทำตามใจชอบเลยนะครับตามความชอบของตัวเองซึ่งผมก็ใช้บล็อกที่หาได้ทั่วไปนะแล้วบล็อกอิฐนี่คือหาได้จากน้ำใช่ไหม เพิ่งผมก็ยังไม่เคยหาบล็อกอิฐในมินิเวิลด์เลยนะ โอเคหลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาวางหน้าต่างกันเลยนะครับซึ่งหน้าต่างนะครับเราก็จะวางตรงนี้ แล้วก็การที่เราวางหน้าต่างแล้วมันเปิดด้านในมันไม่ค่อยโอเคนะผมว่าหน้าต่างมันควรจะยื่นออกไปด้านนอก งั้นเราควรที่จะวาง ตรงนี้ นี่แบบนี้เวลาเราเปิดหน้าต่างมันบานก็จะออกไปข้างนอกไง โอเคใช่ไหมแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต้องวางอิฐด้านนอกก่อนวางก้อนหินหรืออะไรก็ได้ดินก็ได้เพื่อที่จะสามารถวางได้ง่ายๆคือตอนนี้มันวางไม่ได้ไง อย่างนี้แล้วก็เข้ามาด้านในแล้วก็วางจากด้านนอก แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นี่เวลาเปิดหน้าต่างพอดูจากด้านนอกแล้วมันก็จะดูแบบมันเป็นหน้าต่างที่แบบ พูดไม่ถูกโอเคนี่ตอนนี้เราก็ได้มาในส่วนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ต่อไปนะครับเราก็จะมาตกแต่งภายในกันนะครับอุปกรณ์ต่อไปนะครับก็จะมีด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้นะก็เราจะวางประตูตัวนี้ก่อนเลยแล้วด้านในตรงนี้เราก็จะวางอันนี้ไปนะครับกองไฟซึ่งผมคิดว่าเราควรที่จะเปลี่ยนตรงนี้นะให้กลายเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ตามด้วยโต๊ะคราฟเตาเผาก็หนังสือ อ้าวทำไมไปด้านนั้นอ่ะเดี๋ยว ทำไมมัน อ๋อ อันนี้คือคนละอันเหรอโหแย่เลยแล้วนี่จะวางหนังสือยังไงเนี่ย หนังสือวางด้านบนไม่ได้มันเป็นที่วางอุปกรณ์ใช่ไหมนะแล้วก็เอา นี่พรมวางไว้ได้ตรงนี้นะจริงๆตรงนี้วางเป็นไม้ดีไหมผมคิดว่าวางไม้ดีกว่านะ ดินก็วางในส่วนข้างในโอเคต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทางลงนะครับทางลง นี่ลงมาข้างล่างตรงนี้เดี๋ยววางท็อตก่อน นี่ก็วางปิดด้านบนไป เพื่อให้บ้านมันดูแบบครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยดูแบบไม่เรียบอะไรเงี้ยนะ ก็แล้วแต่เราจะทำไม่ทำก็ได้ ที่เหลือเราก็วางไม้นี่ไปเลยแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย สแลบ สแลบ โต๊ะครับ เราก็จะวางอันนี้กันอันนี้มันเป็นโต๊ะครับอะไรเนี่ยโต๊ะพิมพ์เขียวอ๋ออันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่ามันดูสวยดีนะเหมาะกับเอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยแอนวิลแล้วก็หนังสือ อ้าวทำไมหนังสือมันเป็นอย่างนั้นนะ เป็นชั้นหนังสือสูงๆแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะ โอเค ชั้นล่างก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาตกแต่งที่เหลือกันเลยนะในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะวางอันนี้ได้ นี่วางตกแต่งเพิ่มแล้วตัวนี้ก็เป็นวางขวดตัวนี้เอ้ยตรงนี้ดีกว่าทำไมขวดมันเล็ก ขวดตรงนี้ใหญ่อันนี้เล็ก ต่อไปก็ด้านนอกซึ่งด้านนอกมันก็ยังดูโล่งๆไปใช่ไหมเราควรที่จะ วาง รั้วด้านข้างตรงนี้ไป แล้วก็ตามด้วยอุ้ยทางเดินโอ้ทางเดิน เอ๊ะเหลือนี้โอ้โหอันนี้มันดูสีเขียวมันตัดมากนะคือแทนที่คือแบบหญ้ามันควรจะสีเหมือนกันนะแต่นี่มันแบบมันเด่นนะ ท่านผู้ชมคิดว่าระหว่างอันนี้1อันนี้หรือ2อันนี้ดิ ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยครับว่าชอบอันไหนนะซึ่งมันก็สวย2แบบแหละใครที่คิดว่า1หรือ2อันไหนสวยก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคที่เหลือเราก็วางดอกไม้ไปแล้วก็แบบนี้ นี่โอเคหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับผมคิดว่าตรงด้านนอกตัวนี้มันควรที่จะมี ที่ตกปลานะ อันนี้มีบล็อกอื่นไหม บล็อกอิฐร้าว อ้าวไม่มี slab อิฐร้าวเหรออันนี้แล้วกัน อุ้ยผมลืมนี่ ตกแต่งด้วยใบไม้นะซึ่งใบไม้นี้ก็ไม่น่าจะหายนะเพราะผมได้ลองสร้างก่อนหน้านี้แล้วมันไม่หาย อย่างนี้สวยเลย ด้านในมันยังดูมืดๆใช่ไหมเราจะเอาอันนี้มาใช้นะ จากในคลิปที่แล้วที่ผมได้ลอง สร้างบ้านไปแล้วผมสงสัยว่าไอ้บล็อกเนี่ยมันคือบล็อกอะไรปรากฏว่ามันเป็นบล็อกไฟนั่นเองนะที่เราจะต้องใช้ slab ใช้ไฟในการเปิดอ๋อ โอเคเลยเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ด้านล่างก็ แบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวต่อไปนะ เรา จะมาทำด้านนอกเดี๋ยว ตอนเช้าก่อนนอนเป๊บ ตอนเช้าสักที ตอนเช้าตรงนี้เราก็จะทำ ที่ตกปลากันนะ ที่ตกปลาเราก็จะเอาเป็นด้านข้างตรงนี้ก็แล้วกันนะ นี่ เฮ้ย มันเป็นแนวเดียวกันเลยเอ้ยพอดีเลย เนี่ยยื่นมาด้านนอกตรงนี้ เนี่ยวางแค่อันนี้ก็พอละเพราะว่าไม้มันไม่ได้เยอะมากไง นี่แค่นี้แล้วก็ตกปลาไป แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ครับเป็นทางเดินนะ นี่เฮ้ยแค่นี้ก็ดูสวยแล้วนะ ใช่ไหม นี่วางหญ้าไป ใบไม้นะใบไม้ไม่ใช่หญ้า แล้วก็ดอกไม้สักหน่อยเฮ้ยต้นอ้อยเอ้ยต้นอ้อยต้นอ้อย แล้วก็ต้นข้าว มีอะไรตกแต่งให้หมดเลยนะตอนนี้ ต้นหญ้า แล้วก็อ้อย ครับอันนี้คืออะไรมันวางน้ำได้เฮ้ยโอ้สวย ว้าว โหธรรมชาติสุดๆจนแบบงูจะขึ้นมาได้เลยงูสามารถอาศัยได้เลย <laughs> ไม่ใช่คนอาศัยนะแต่เป็นงูอาศัยอยู่ น่าจะโอเค คือผมเป็นคนชอบธรรมชาตินะยิ่งธรรมชาติเยอะ ยิ่งดีนี่แบบนี้ไป โอ้โอเคเลยแหละแล้วก็เรา ปุ๋ยอ๋ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ชอบเลยก็แค่เนี้ยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับบ้าน มินิในป่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็เป็นบ้านที่เหมาะเอาไปเล่นใน Survival อย่างยิ่งเลยนะครับเนื่องจากมันหาของได้ง่ายๆแล้วหรือเอาไปสร้างแบบตามครีเอทีฟหรือตกแต่งอะไรก็ได้นะครับซึ่งสาเหตุที่ผมสร้างบ้านมินินะครับเพราะว่าชื่อของเกมเนี่ยมันชื่อว่า Mini World ดังนั้น เราควรที่จะสร้างบ้านอะไรที่มันมินิมินินะมันก็เหมาะดีนะกับบ้าน mini world นะอันนี้ผมก็ขอตั้งชื่อว่า บ้าน mini house ก็แล้วกันนะครับ mini world house นั่นเองก็หวังว่าทุกคน